เสร็จจีวรด้านหน้าด้านล่างท่านละครับ โอ้โห สวยเลยครับ โอ้ทวด โอเคครับ เดี๋ยวมาดูเข่าด้านขวามือท่านกันนะ เวลาวาดเราควรวาดด้านที่ไม่ถนัดก่อนนะ เด็กๆ เพราะว่าถ้าเกิดเราวาดด้านที่ถนัดด้านขวาเนี่ย เวลาเราจะมาวาดด้าน ด้านซ้าย มือ มือ มือที่เราถนัดอาจจะบังรูปเนี่ย สมมุติเราวาดด้านนี้ปุ๊บ พอเราไปวาดด้านนี้ มือที่เราวาดถนัดด้านขวาก็จะบัง เราควรวาดด้านที่ไม่ถนัดก่อนเสมอนะเด็กๆ เวลาจะทำสองข้างให้เท่ากัน โอเคไหม <laughs> โอเคครับ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆ เวลาวาดรูปนะเด็กๆ วาดด้านที่ไม่ถนัดก่อนทุกครั้ง มือ มือที่ถนัดจะไม่บังเวลาวาดมาเปรียบเทียบกัน โอเคครับ ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลุลีให้วาดรูปครับ ขอให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองครับ มีลพบุรีบ้านเรานะครับ ตอนนี้สีเขียวสีเงินออกไปแล้ว <laughs> จะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ ขอบคุณคุณแม่ที่ติดต่อเรื่องเรียนขอเบอร์โทรไปครับ แล้วมาเรียนกันนะเด็กๆ ถ้าไว้ใจคนเพี้ยนๆกว่านี้ <laughs> ไปหลวงปู่ทวดคุ้มครองครับ ทำงานแล้ว ทำงานต่อแล้วค่ะนะ <laughs> นี่ก็